สวัสดีครับ อยู่กับผมจัยมันรักรถไถซิ่งนะครับ วันนี้ก็หยุดงานครับ มาดูแมคโครครับ ขุดสระครับ ตอนนี้เก็บ ความเรียบร้อยนะครับ เหลือฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ขุดวางท่อนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูเลยครับ สวยมากครับฝีมือคนขับครับ นี่ก็สระงบประมาณนะครับ ที่บ้านผมได้ประมาณ 20 บ่อครับ สวยมากครับฝีมือ เหลือเก็บข้างนี้ครับ แมคโครก็ EC 210B นะครับ LC นะ สวยมากครับฝีมือ บุญวาสนาได้ซื้อกับเขาสักคันนะเพื่อนๆ ผมก็อยากขับเหมือนกันครับ สระนี้เนื้อที่ก็ประมาณ1 ไร่นะครับ กว้างมากเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาขุดบ่อใหม่เดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับ ตั้งแต่เริ่มขุดเลยนะครับ ใช้เวลากี่วันนะครับ น่าจะเร่งเครื่องไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะโหลดๆครับ ตัวนี้ก็ ผมไม่รู้นะว่ากี่ปีนะ แต่น่าจะหลายปีแล้วครับ เขาซื้อมือสองมานะครับ พอใช้ได้ครับล้านกว่าครับ บ้านผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหินนะครับ เป็นดินหินนะครับ หรือว่าภาษาบ้านผมก็เรียกว่ามะหินผุนะครับ ประมาณนี้นะครับ มะหินผุ มันเหมือนหินนะครับ แต่ว่าเวลาโดนน้ำมันจะก่อนนะครับ ถ้าเป็น โกเบียโก้หรือว่าโคมัตสึนี่จะกินยากหน่อยนะครับ งานหินล้นๆแล้วครับ เป็นบางที่ที่กินไม่ลงเลยนะครับ เหมือนมุมนั้นนะครับ มุมนั้นนะครับเพื่อนๆ ออกไม่ได้ครับ วันนี้หยุดงานโดยเฉพาะครับมาดูแมคโครวันนี้ ทำคลิปแปลกใหม่เพื่อนได้ดูบ้างครับ ได้ดูแต่รถไถครับเดี๋ยวมาดูแมคโครบ้างครับ ความลึกน่าจะประมาณ 3 เมตรนะครับ คนขับก็ฝีมือเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ เสียงนุ่มมากนะผมว่าวันโวนี่ คุณพันใจดีโดเนทให้ผมสักคันก็ได้ครับแมคโครครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับ ฝีมือมากเลยครับ สวยๆงานนี้ก็จะเป็นขุดสระของบอของป๋าพรนะครับ ได้ลูกหนึ่งครับ ของผมก็ได้ลูกหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ได้ถึงคิวครับ ไปฟอ YouTube ด้วยสร้างไปเอา YouTube นะ คันใหญ่มากครับ บุ้งกีก็จะประมาณ1 คิวนะครับ ใหญ่มากครับ ว้ายหมอกาวมาใส่เลยกะ มันหลุดกะ อ๋อ
ยายใส่แป๊บของหัวแป๊บเหรอ ว่าจะใส่แป๊บยัง ใส่แป๊บเข้าเหรอ
ใส่อ่ะ
ผมใช่ไหมยาย สามเส้นกับ
3 3 2ปุ้มอ่ะ คันใหญ่มากแล้ว นี่ก็จะวางท่อนะครับ ไปที่เขาบอกพันตัวให้เจอคุดจ้ะ ผมว่าอยู่มุมเมื่อกี้น่าจะเห็นกว่านะครับ ผมว่ามันไปอยู่ข้างล่างดีกว่าครับ เห็นล้วนๆครับเพื่อนๆ ร้อนมากแล้วครับแดดตอนนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่มีคลิปแมคโครโดยเฉพาะเลยครับในช่องครับ จะไปถ่ายที่ไหนก็กลัวเขาไม่ถ่ายครับ แต่สุดยอดครับ คนขับคนนี้เขาให้ถ่ายเลยครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะสั่นหรือเปล่านะครับผมไม่เอาที่ตั้งกล้องมานะครับใช้มือถ่ายนะครับ ไป แป๊บมาเลย แป๊บ มาเลย เดี๋ยวผมช่วยเขาแป๊บลงกันครับ ใส่เสร็จแล้วครับ ท่อระบายน้ำเข้านาครับ น้ำออกอะ น้อยน้อยแหละบุ้งกี่แม่โคกันเนาะยังออกละเอียดเนาะ <laughs> จุกปุ๊กเดียวมันได้
อ๋อแล้วล่ะตรงไหนเดี๋ยวนี้ ลองผมซ่าน่ะ มันเป็นน้าไง น้าเป็นไรนะ
4 เส้นซื้อมาเลย
มันน้ำเข้านะถ้าไปถึงตั้งปากตั้งพูดห้องลูกของผมหมดอะ
ได้อะ คัน มันคันมันดิดต่อกันก็เพราะมันออกฝึกเดียวฝึกออกแหวน ซื้อไว้ให้กับมันเหลือมันก็ดีเขาตัดไงเขามาขุดห่างกลางโอ้สามโป๊ะปะ
เดี๋ยวถ้ามันป้อมันนี่เขากับพูดของผมหมดอะปล่อยมันพูด
เหลือให้
ผมคือแฟบเลยเขา นี่ตั้งแคมห้วยเนี่ยให้
คลิปนี้เดี๋ยวให้ดูยาวๆครับ ถ้าเป็นดินจริงๆก็ประมาณ2 วันนะครับ ต่อบ่อนะครับ แต่ถ้าเป็นงานหินแบบงานนี้ก็2 วันครึ่งนะครับ2 วันครึ่ง3 วันนะครับ วาสนามีสักคันครับเพื่อนๆ ผมก็อยากได้อยู่ดิ ใครมีแบ็คโคหลายคันบ้างครับ FC โดเนทให้ผมสักคันก็ได้นะครับ จะมาขับเล่นไว้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมว่าไปอยู่ข้างบนดีกว่าครับ ไม่รู้จะขึ้นทางไหนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปอยู่ข้างบนดูครับ
เอา
นักแต่เนาะ
เออ
โอ้ดินลงกว่าบาปแล้ว มิดล้อเลย
ไปรถไถออกไรกัน
<laughs>
ที่กว่าๆแล้วนะ เย็บแขนเลย เข้า
ป่ะพาคว้าไปอะไปส่งมาละ เจอกันไรอะถ้ามีคนไหลนี่ได้อยู่ รายละเอียดเกี่ยวกับ แบ็คโฮผมก็ไม่รู้เรื่องมากนะครับ ได้แต่ดูนะครับ ไม่รู้ว่า รุ่นใหม่นี่เขาใช้ชื่ออะไรนะครับ LD หรือเปล่านะครับ ECLD หรือเปล่า ต่อบอก็ประมาณ2 บอ 2 บอ เท่าไหร่ คนขับแมคโครว่า3 วัน 3 วัน 2 ถัง200 ลิตรนะครับ น่าจะใช้วันละ ประมาณ60นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ ถังครึ่ง300 ลิตร อ๋อตกวันละประมาณ100 ลิตรนะครับ ก็น่าจะประหยัดอยู่นะครับ รถใหญ่ครับ แต่งขอบบอให้เป็นเหมือนเดิมครับ ถ้าตอน ขุดดินตอนวิทดินออกนี่ผมว่าน่าจะมันมากแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขาเปิดบ่อใหม่พรุ่งนี้กันครับ เดี๋ยวเราตามไปถ่ายดู ในเมื่อเขาคนขับให้เราถ่ายเราก็จัดหลายๆคลิปหน่อยครับนานๆจะได้ดูแมคโครครับ ไม่รู้ว่า control จะเหมือนโกเบโก้เหมือนแคทไหมครับ ใครมีความรู้ก็แนะนำหน่อยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใจดีก็โดเนทจัดให้ผมสักคันครับ พูดเล่นนะเพื่อนๆ ถ้ามันถูกเหมือนซื้อขนมมันก็คงจะดีนะเพื่อนๆ 4-5 ล้านครับ รถไถได้ 4-5 คันครับ ตอนนี้ร้อนมากเลยครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอพาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาเปิดบ่อใหม่ เดี๋ยวเราตามไปถ่ายดูเลยครับตั้งแต่ขั้นตอนการขุดเริ่มแรกเลยนะครับ คลิปนี้พาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ